เดี๋ยวร้านนี้เล็งไว้เล็งเล็งไว้ก่อน เนี่ยท่านผู้ชมข้าวแกง อืม น่าสนใจไหม นี่คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา อืม น่าสนใจไหม เขามีเอ่อปลาเส้นด้วยนะ เสาธงหิน อ๋อเชียวชวนชิมชวนชิม อ่ะ
น่ากินทุกอย่างเลย
น่าสนใจอะไรไหม อ่ะเดินดูก่อนแล้วกัน อันนี้คือลูกชิ้นอ่านะน่า ต้องมาสั่ง จีนเหรอ นี่คือขนมจีนโอ้มีมีหลายน้ำยาด้วย ขนมจีน น้ำยา